เกิดวังปารุสก์ เล่มที่หนึ่ง บทที่ หก พรากจากกัน ข้าพเจ้าเกือบจะต้องพรากจากพ่อกับแม่เป็นเวลานานในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทั้งนี้เพราะพระจักรพรรดิแห่งประเทศรุสเซีย พระเจ้านิโคลัสที่สอง ได้ทรงเชิญพ่อไปเที่ยวรัสเซียเพื่อไปทอดพระเนตรการรบในทางด้านรัสเซีย ในการมหายุทธสงครามที่กำลังมีอยู่ในเวลานั้น พ่อได้ทรงยินดีรับคำเชิญนั้นทันที ทั้งนี้เพราะพ่อรักและนับถือพระจักรพรรดิ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าองค์เอ็มเปอเรอร์เป็นอันมาก เพราะได้ทรงพระกรุณาแก่พ่อเป็นนิจในสมัยที่พ่อเป็นนักเรียนอยู่ที่รัสเซีย ดังผู้อ่านคงจะได้อ่านพบในตอนต้นของหนังสือ เรื่องนี้ นอกจากนั้นพ่อยังพ่อท่านทรงรักราชการทหารอย่างลึกซึ้ง แต่ยังไม่ได้เคยได้ทรงเห็นการรบอย่างจริงจังเลย เมื่อจะได้มีโอกาสไปทอดพระเนตรการรบอย่างใกล้ชิดก็ย่อมจะทรงตื่นเต้นอย่างมากเป็นธรรมดา แม่ก็ยินดีจะตามเสด็จไปด้วย เพราะจะได้มีโอกาสได้เห็นประเทศเดิมของตน ซึ่งมิได้มีโอกาสไปเยี่ยมมาหลายปีแล้ว ทั้งจะได้พบปะกันกับญาติพี่น้องอีก ผู้ที่จะตามเสด็จพ่อไปในคราวนั้นคือนายทหารคนสนิทของพ่อ หลวงรามภักดี พัวจุลเสวก ข้าพเจ้าจำได้ว่าหลวงรามได้ตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะยังไม่เคยไปเมืองนอกเลย ในเมื่อกำลังเตรียมเครื่องแต่งตัวกันอยู่นั้น หลวงรามได้รับความสนุกสนานอย่างยิ่ง ในการตัดเสื้อพลเรือนแบบสากลสำหรับชุดต่างๆเพื่อสวมในโอกาสต่างๆ การจัดเตรียมที่จะไปประเทศรัสเซียทุกๆทาง เกือบจะสำเร็จเรียบร้อยอยู่แล้ว พ่อกับแม่จึงได้รับข่าวร้ายคือในเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้เกิดมีการปฏิวัติใหญ่ที่ในประเทศรัสเซีย เอ็มเปอเรอร์ทรงลาออกจากราชสมบัติในไม่ช้าก็ได้ถูกปลงพระชนม์รวมทั้งพระราชินีและพระราชโอรสธิดาอย่างน่าสังเวช น่าสงสารเป็นที่สุด การจะไปเมืองนอกของพ่อกับแม่เป็นครั้งที่สาม นับตั้งแต่ข้าพเจ้าเกิด ก็เป็นอันล้มเลิก ประวัติปฏิวัติในรัสเซียทำให้พ่อเสียพระทัยมาก แต่สำหรับแม่นั้นย่อมนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างหาถ้อยคำใดมากล่าวอธิบายได้ยาก ลุงของแม่ซึ่งเป็นผู้บัญชาการรถไฟในทางภาคใต้ของรัสเซียเป็นญาติที่แม่รักมาก แม่ได้เคยไปพักที่บ้านของลุงในชนบทบ่อยๆนับตั้งแต่เป็นเด็ก ลุงผู้นั้นซึ่งอยู่ในเขตชราภาพแล้ว ก็ได้ถูกลากออกไปในสวนภายในขอบเขตบ้านของตนเอง ถูกพวกนักปฏิวัติยิงตายเสียเฉยๆโดยไม่มีอะไรปรากฏได้ว่าได้เคยทำผิดอย่างใดเลย ญาติพี่น้องที่รุสเซียก็ถูกฆ่าตายอีกมาก ที่มีเหลืออยู่ก็พากันหลบหนีภัยปฏิวัติ กว่าแม่จะได้ข่าวหรือได้พบก็ จะยังเป็นเวลาอีกนาน ญาติที่ใกล้ชิดที่สุดของแม่คือพี่ชายของแม่หรือลุงของข้าพเจ้า คืออีวาน ได้รับราชการเป็นเลขาธิการชั้นเอกประจำสถานราชทูตรุสเซียในประเทศจีน อยู่ไกลอยู่เสียไกลจากรุสเซีย คืออยู่ที่กรุงปักกิ่งก็เลยรอดชีวิต แต่ต้องออกจากราชการ เคราะห์ดีที่เป็นคนฉลาดเฉียบแหลมมีความรู้มาก รู้ภาษาต่างๆถึงสิบสี่ภาษา มีเพื่อนฝูงมากที่กรุงปักกิ่ง ทั้งทางพวกคนจีนและชาวยุโรป เพื่อนฝูงจึงพากันช่วยหางานให้ทำในไม่ช้า ลุงอีวานก็ได้รับตำแหน่งสูงมีเงินเดือนดีในวงการรถไฟจีน แม่จึงไม่ต้องเป็นห่วงถึงพี่ชายคนเดียวของแม่ ผู้ที่ข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นที่น่าสงสารอย่างยิ่งอีกคนหนึ่งในการที่พ่อหมดโอกาสเสด็จรุสเซียคราวนั้นก็คือ หลวงราม เพราะเขาไม่เคยได้มีโอกาสไปเมืองนอก เมื่อมีโอกาสเช่นนั้นก็เลยสนุกสนานในการตัดเสื้อตัดแสง เตรียมตัวโดยประการต่างๆ เมื่อไม่ได้ไปก็ย่อมจะเสียอกเสียใจมิใช่น้อย ข้าพเจ้าได้ทราบภายหลังจากบุตรของหลวงราม ซึ่งเป็นเพื่อนเก่าแก่คนหนึ่งของข้าพเจ้า คือ พิสดารจุลเสวกว่าหลวงรามได้ถ่ายรูปแต่งกายในเครื่องทุกๆชุดที่เตรียมไว้แต่ไม่มีโอกาสได้แต่ง มีชุดกลางวัน ชุดราตรีสโมสร ต่อมาหลายปีภายหลังเมื่อข้าพเจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และได้รับพระมรดกจากพ่อได้มีความหวังอย่างแรงกล้าว่าจะเปิดโอกาสให้หลวงรามได้มาเที่ยวเมืองนอก ซึ่งเวลานั้นเป็นพระยาสิริจุลเสวกมานานแล้ว แต่เป็นข้อที่น่าเสียดายที่พระยาสิริจุลเสวกมีโรคกำเริบเกิดขึ้นและถึงแก่กรรมเสียก่อน ที่ข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสพาเธอมาเที่ยวเมืองนอกแทนพ่อของข้าพเจ้าได้ ภายในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นั้น ย่าของข้าพเจ้าได้ทรงมีโอรสของท่านมาอยู่พร้อมกันหมดในกรุงเทพทั้งห้าพระองค์ ทูลหม่อมลุงนั้นยังคงเป็นโสดอยู่อย่างเดิม ทูลหม่อมอาเอียดทรงมีหม่อมแต่ไม่ได้มีการเสกสมรสกันอย่างเปิดเผย และไม่ทรงมีโอรสหรือธิดา ทูลหม่อมอาเอียดน้อยเมื่อทรงผนวชได้หนึ่งพรรษาและได้ทรงรับต่อเสด็จบุพะว่าได้ทรงติดผู้หญิงผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้ว ครั้นทรงสึกออกมาแล้วในไม่ช้าก็ทรงแต่งกับผู้หญิงคนนั้นคือท่านหญิงนา หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีในเสด็จปู่สวัสดิ์ ทูลหม่อมอาติ๋วนั้นได้ทรงเล่าเรียนจบที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ แล้วก็ได้เสด็จกลับมาอยู่กรุงเทพ ทูลหม่อมอาติ๋วเป็นโอรสองค์เดียวของย่าที่เป็นพลเรือน ทรงรับราชการเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนเพาะช่าง บรรดาพี่น้องของพ่อหรือลุงและอาของข้าพเจ้านั้นท่านย่อมทรงพบกันที่พญาไทหรือในงานต่างๆ เป็นอันมาก แต่ที่คนทั่วไปจะได้เห็นทรงรวมกันอยู่กันอย่างสนิทสนมและสนุกสนานก็คือที่งานวัด หรือที่เรียกกันต่อมาภายหลังว่างานฤดูหนาว ไทยเราได้มีขนบธรรมเนียมมานานแล้วว่าที่จะมีการออกร้านตามวัดต่างๆ เพื่อจะเก็บเงินบำรุงวัดนั้นๆ งานวัดที่มีคนนิยมและมีชื่อเสียงมากที่สุดในสมัยที่ข้าพเจ้ายังเป็นเด็กอยู่ก็คือ งานภูเขาทอง อันเป็นงานออกร้านเพื่อบำรุงวัดสระเกศ ซึ่งภูเขาทองได้ตั้งอยู่วัดเบญจมบพิตรที่วัดได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสาวรีย์ถวายทูลหม่อมปู่ สร้างสำเร็จตั้งแต่ในเวลาที่ท่านยังทรงมีพระชนม์อยู่ อนึ่งแม้จะเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ก็จริง ข้าพเจ้าอดไม่ได้ที่จะออกความเห็น ดังที่ได้แถลงไว้แล้วในหนังสือเรื่องนี้เมื่อเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า เป็นวัดไทยที่งดงามที่สุดวัดหนึ่ง ทั้งนี้เพราะองค์สถาปนิกคือเสด็จปู่นฤทธิ์ภายหลังได้เป็นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระกรมพระยานิศรานุวัติวงศ์ พระโอรสรัชกาลที่สี่ได้ทรงออกแบบโดยใช้วิธีก่อสร้างของไทยอย่างวิเศษ และดีที่สุดมารวมกันใช้หินอ่อนจากอิตาลีเป็นพื้นในการก่อสร้าง ทรงออกแบบให้ตัวตึกที่เป็นอุโบสถได้สัดส่วนงดงามเหลือที่จะหาคำใดมาสนับสนุนชมเชยได้ ไม่ว่าฝรั่งผู้ใดที่จะได้พบเห็นโดยตนเองโดยภาพหรือโดยภาพยนตร์ ข้าพเจ้าก็เห็นแต่พากันตื่นเต้นชมเชยทั้งสิ้น เมื่อทูลหม่อมปู่ทรงถือว่าวัดเบญจมบพิตรเป็นวัดของท่าน ท่านจึงทรงเล่นการออกร้านขึ้น ในไม่ช้าการออกร้านของวัดเบญจมบพิตรก็เลยกลายเป็นการออกร้านที่ใหญ่โตหรูหรามากกว่างานออกร้านวัดใดๆในกรุงเทพ ทั้งนี้เพราะมีร้านหลวงร้านเจ้านายกับข้าราชการผู้ใหญ่ หน่วยทางราชการได้เข้าร่วมด้วยย่อมต้องมีทั้งกำลังทุนกำลังความคิดดีกว่าที่จะได้ที่งานวัดอื่นๆ ต่อมายังจะได้มีการประกวดกสิกรรมของโรงเรียนเข้าร่วมด้วย แต่ร้านของโรงเรียนนั้นอยู่ในหมู่หนึ่งต่างหาก ถัดจากนั้นยังมีร้านของราษฎรซึ่งมีการละเล่นต่างๆ อย่างเดียวกับการออกร้านภูเขาทองหรือวัดโพธิ์ด้วย อยู่อีกหมู่หนึ่งหมู่เหมือนกัน ซึ่งเรียกกันว่าตอนสำเพ็ง การออกร้านนั้นในรัชกาลทูลหม่อมปู่และต้นรัชกาลทูลหม่อมลุง ได้จัดให้มีขึ้นในสวนภายในบริเวณวัดเบญจมะนั่นเอง ใกล้ชิดติดกับพระอุโบสถ ต่อมาภายหลัง ทูลหม่อมหลวงทรงเห็นว่า ที่ทางไม่กว้างขวางพอ ไม่สามารถจะสร้างร้านให้ใหญ่โตขึ้นได้ จึงทรงย้ายหมู่ร้านชั้นสูงไปอยู่ที่สนามฟุตบอลสโมสรเสือป่า ซึ่งอยู่คนละฟากถนนติดกับบริเวณเขาดิน มีทางอันใหญ่ มีทางเข้าอันใหญ่ทั้งพระลานพระบรมรูปทรงม้า ส่วนร้านประกวดกสิกรรมโรงเรียนและสำเพ็งยังคงอยู่ที่ในบริเวณวัด แต่ไกลจากพระอุโบสถ เมื่อย้ายไปเสียจากตัววัดเช่นนั้น ในไม่ช้าทูลหม่อมหลวงจึงทรงเปลี่ยนนามของงานนั้นเสียแทนที่จะเป็นงานวัดเบญจมกลับกลายเป็นงานรื่นเริงฤดูหนาว แต่สำหรับคนทั่วไปเมื่อพูดกันง่ายๆก็ยังคงเรียกว่าไปเที่ยวงานวัด กันมาอีกเป็นเวลานาน งานวัดที่ยังคงอยู่ในตัววัดนั้นข้าพเจ้าได้ไปอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่ยังเป็นเด็กมาก จึงจำได้อย่างเลาๆที่สุด การเที่ยวอย่างสนุกสนานในงานฤดูหนาวที่จำได้ก็คือที่สโมสรเสือป่า ต่อมาอีกภายหลังทูลหม่อมหลวงได้ทรงจัดงานเสือม้าขึ้นที่สโมสรเสือม้า อันทำขึ้นในบริเวณสวนจิตรลดาใหม่ ท่านเกิดโปรดมีงานที่นั่นขึ้น งานรื่นเริงฤดูหนาวจึงได้ถูกย้ายไปเสียที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเด็กๆข้าพเจ้าเคยเห็นว่างานฤดูหนาวเป็นเวลาที่สนุกที่สุดในชีวิต ยิ่งเมื่ออยู่ในบริเวณสวนดุสิต ยิ่งน่าตื่นเต้นสำหรับข้าพเจ้ายิ่งนัก เพราะใกล้กับบ้านที่อยู่คือวังปารุสก์ ที่จริงการอยู่วังปารุสก์ในสมัยนั้นข้อดีมาก เพราะนอกจากงานวัดแล้วยังมีงานฉลองพระบรมรูปทรงม้าอีกด้วย ซึ่งในสมัยข้าพเจ้าเป็นเด็กเคยมีดอกไม้ไฟอย่างใหญ่โตวิเศษที่พระลาน กับมีการออกร้านอย่างถูกๆแต่สนุกสนานมาก ตามถนนพระราชดำเนินนอกตลอดไปจนถึงสะพานมัฆวานแปลว่าอยู่หน้าบ้านข้าพเจ้าทีเดียว ต่อมาภายหลังทูลหม่อมหลวงได้ทรงเลิกการมีดอกไม้ไฟกับออกร้านในงานพระบรมรูป ท่านว่าวันสวรรคตของทูลหม่อมปู่ไม่ควรจะเป็นวันรื่นเริง ควรจะเป็นวันสลดใจ ความคิดอันนี้ข้าพเจ้าได้ยินย่าและพ่อทรงบ่นมาก ไม่เห็นด้วยกับทูลหม่อมลุง ท่านว่าทูลหม่อมลุงทรงคิดเป็นฝรั่งเกินไป คนไทยเราไม่ชอบระลึกถึงคนใหญ่โตที่ล่วงลับไปแล้วโดยวิธีเงียบสงัด เปล่าเปลี่ยวใจ ชอบคิดถึงโดยการรื่นเริง ก็ควรจะปล่อยให้เขาทำเช่นนั้น แม้แต่งานพระเมรุในสมัยก่อนก็ยังมีงานรื่นเริง คือไม่ใช่ดีใจว่าผู้นั้นตายไปเสียแล้ว เราฉลองเพราะนึกถึงผู้นั้นด้วยความกตัญญูและปลาบปลื้มที่เราได้เคยมีคนดีเช่นนั้น ยิ่งโตขึ้นข้าพเจ้าก็ยิ่งอดไม่ได้ที่จะเห็นว่าทูลกระหม่อมลุงกับพระราชวงศ์ที่ใกล้ชิดของท่านนั้นมักจะมีความเห็นไม่ลงรอยกันมากขึ้น ขอย้อนกลับพูดถึงงานฤดูหนาวอันเป็นของสำคัญยิ่งในชีวิตของเด็กๆสมัยข้าพเจ้า ยิ่งจวนเวลาได้แลเห็นเขากำลังเริ่มสร้างร้านโรง แถวใกล้บ้านมีผู้คนพากันมาอัดแอขึ้นรถกูดังแล่นผ่านไปไม่หยุดหย่อน ขนไม้ขนอะไรต่างๆมาเพื่อการสร้างลา ยิ่งทำให้ใจคอเต้นอยากจะให้งานมาถึงเร็วๆ ในคืนแรกของงานเมื่อมองดูไปจากห้องหน้าต่างเห็นแสงไฟสว่างจับท้องฟ้า เห็นผู้คนเดินไปมาตามถนนอย่างเบียดเสียดกันแน่นทั้งหญิงชายไม่ว่าชั้นใด จะจนจะรวยอย่างไรก็ตาม ต่างแต่งกายอย่างโอ่อ่าสะสวยที่สุด ที่จะทำได้ เสียงแตรรถยนต์เป่าดังมิหยุดหย่อน เสียงหวีดรถไฟจำนวนที่มีแล่นจากเชิงสะพานมัฆวานไปยังสโมสรเสือป่าดูช่างน่าสนุกครึกครื้นเสียยิ่งนัก งานฤดูหนาวทำให้บริเวณนั้นดูกลายเป็นสวรรค์ภายในระหว่างงานนั้นอย่างไม่มีปัญหา พ่อนั้นแรกแต่ทรงมีบาร์ มีพวกหม่อมเจ้าตระกูลกฤดากรเป็นผู้ช่วย แต่บาร์นั้นเลิกเสียแต่เมื่อข้าพเจ้ายังเด็กมากจนเกือบจะจำไม่ได้เลย จำได้แต่ว่าข้าพเจ้าชอบกินมันฝรั่งทอดเป็นใบบางๆที่มีอยู่ในจาน ซึ่งมีวางไว้ตามโต๊ะสำหรับกินแกล้มกับเครื่องดื่ม เมื่อย้ายงานวัดไปอยู่สโมสรเสือป่า ร้านต่างๆพากันใหญ่โตขึ้น ร้านของพ่อก็ใหญ่โตขึ้นด้วย เปลี่ยนเป็นร้านตกเบ็ด ในการตกแต่งร้านนั้นพ่อทำเป็นสีน้ำเงินหม่น ทั้งนี้ด้วยเหตุสองประการคือ เพราะสีทหารม้าซึ่งพ่อทรงถือเป็นของเดิมของท่านอยู่เสมอ อีกประการหนึ่งเพราะเป็นสีที่แม่ชอบ เมื่อแม่มีม้าแข่งที่ราชกรีฑาสโมสรและราชตินามัยก็ได้ให้คนขี่ม้าสวมเสื้อสีน้ำเงินหม่น สีน้ำเงินหม่นที่พ่อโปรดและแม่ชอบนี้ผู้อ่านที่จะเอาใจใส่พอจะอ่านหนังสือเรื่องนี้จนจบ จะได้ยินถึงสีน้ำเงินหม่นนั้นอีก และจะถูกใช้คนละอย่างจากไกลจากเมืองไทย การตกเบ็ดที่ร้านพ่อนั้นผิดกับการตกเบ็ดที่ร้านในสำเพ็งหรือที่งานภูเขาทอง เพราะเราไม่เป็นการเสี่ยงทายอย่างของเขา ซึ่งบางทีก็ได้รางวัล แต่โดยมากเสียเงินเปล่าๆ ที่ร้านเราผู้ออกเงินทีละหนึ่งบาทต้องได้รางวัลทุกๆครั้ง มีการเสี่ยงทายคืออาจจะได้รางวัลถูกๆ หรืออาจจะได้รางวัลดีๆ ราคาตั้งกว่าร้อยบาทก็ได้ การไปซื้อของรางวัลก่อนงานนั้นเป็นของสนุกสนานอย่างยิ่งสำหรับแม่ กลางร้านมีอ่างกระจกอันใหญ่ มีตลับตะกั่วเล็กๆลอยอยู่หลายร้อยใบ ในตลับทุกใบมีตัวเลขจดอยู่กับกระดาษ ผู้ที่ออกเงินหนึ่งบาท ก็จะได้มีโอกาสถือคันเบ็ด มีด้ายห้อยและตรงปลายด้ายมีแม่เหล็กห้อยอยู่ คนตกเบ็ดจึงเลือกตลับแล้วเอาแม่เหล็กตกเอาตามใจ พอเปิดตลับก็เอาตัวเลขเข้าไปให้ผู้ช่วยในร้านดู พอได้ของดีของเลวหรือของตลกขบขันก็เฮฮาสนุกสนานกันอย่างน่าดู ร้านตกเบ็ดของเรามีคนเข้าแน่นอยู่เกือบตลอดเวลา ผู้ที่เคยไปงานฤดูหนาวสมัยนั้น และยังจะได้คงจะยอมรับรองสนับสนุนข้าพเจ้าเป็นแน่ว่าร้านของพ่อเป็นร้านที่มีผู้นิยมมากที่สุดร้านหนึ่ง